เพราะยี่ห้าไม่มีงาน
นี่แต่ยี่ห้า
ไม่มีใครเปิดเพลงเลย
ของจ้า แต่ยี่สิบสี่เสร็จดึกนะ
ใช่
ไม่ถึงเจอหรอกขอแบบหนู
ขับรถไม่ไหวหรอก ต้องพักก่อน
กี่โมงแล้ววะนิว ห้าโมงสี่แปดแล้วนี่มา
ทานข้าวบ้างยังวันเนี้ย
ถ้า
ครับ
ทานข้าวบ้างยัง
น่ะผมเพิ่งบอกเองว่าผมสั่งข้าวพี่แค่นี้พี่ยังจำไม่ได้เลย
<laughs> ลีโอเธอรู้ไหมเมื่อกี้ฉันไปบรรยายอ่ะฉันนึกคำคมประโยคนึงฉันใช้เวลาสามสิบนาที
อะไรพี่
ของขวัญน่ะเธออาจจะชนะพี่นะ
แล้วไงพี่
ทำหน้างงอยู่แล้ว
อ่ะพี่กำลังแข็ง
เอาจำไม่ได้เหรอวันนั้นแล้วคำคมไง
ค่ะ
อะไรพี่
ของนี้
เออ
มันน่าจะละลายก่อน
เออ
จะหาเสื้อคู่ให้วันที่สามสิบถ่ายหล่อๆเลยเดี๋ยวจับแต่ง เนาะ
ได้เลยค่ะจะทำให้
เดี๋ยวให้ใส่รองเท้าติ๊กถูกอ่ะ
ไม่เอาพี่อยากเป็นทรงเอ
อาจารย์อาจารย์จองยาวเลยใช่ไหมหรือว่าจ่ายเขาเป็นรายวัน
ยาวสิ
เดี๋ยวเมื่อกี้บอกแค่วันเดียว
แต่ว่าเราได้นอนฟรีคืนหนึ่ง เพราะว่ามันในนั้นอ่ะเราได้นอนฟรีคืนหนึ่ง
น่าจะเกินแล้วปะเพราะมาแต่รอบก็เกือบ นานอยู่นะ ก็ลองดูก่อน
เออเดี๋ยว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 หนูไปหาเขา จะได้กี่วันนะยี่
ร้านนั้นนะเขาชวนไปนวดอยู่นะร้านตรงหน้านะเขาเปิดใหม่ อยู่ตรงข้ามเลยอ่ะ
ที่ที่เคยไปนวดเหรอคะ
ไอ้สีขาวๆอะนะที่เปิดมาสีขาวๆใช่อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เขาเปิดใหม่เออตรงข้ามเซเว่นอ่ะ เขาบอกคุณแพรรี่มาเลยนะ เจ้าของเขา
กี่โมงแล้วเดี๋ยวก่อน ยี่สิบเอ็ด
คุณดอกกุหลาบครับพี่ของครับ
สองยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
กิฟสวยปะ
สวยอ่ะ
ห้าวัน
กิฟกับพี่
ใช่ไหมคะยี่สิบเอ็ดไปยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าห้าวันสี่คืน
ยิบ
นั่งกับยี่สิบหกไม่ใช่เหรอ
อีลีโออีบ้า
ยี่ห้า
ให้พูดใหม่
นางเสร็จงานยี่สิบสี่แล้วไงก็นอนคืนยี่สิบ
ใช่
กิฟกับพี่อันไหนสวย
สี่แล้วก็ยี่สิบห้า
ผม
ไม่กับยี่สิบสี่แล้วเพราะยี่สิบสี่
ได้นะไม่ไหวใช่สองงานสามงานสองงาน
ทุกคน
อันนี้อันนี้กินเล่นปะเนี่ยพี่ก๊อฟ
ไม่
อืมไม่ไหวแล้ว
ชงอีกแล้ว
รักแฟนเลยอ่ะ
อิ่มแล้ว
รักครับ
อันชงไง
มันเผ็ดอ่ะ แต่เราก็เดี๋ยวไม่ละลายนะเชื่อมันก็ไม่ละลาย
ก็ต้องรอหมูก่อน
นานนานเท่าไร
อุ้ยระวัง
มีอะไร
มีแต่เพลงดีๆว่ะร้านนี้
พี่น้องพี่น้องรีบเลยอีกแล้ว ก็มองมานิดหน่อย ไม่เอาพี่น้องคุยนาน
เออมีคนบอกว่าของขวัญเธออาจจะชนะพี่แต่รักที่ดีพี่ชนะเธอ ทำนั่งงงแล้วทำนั่งงงแล้ว
ส้มตำ
โอ้มืดแล้วอะยังไม่เสร็จเลยผมอยากกลับบ้านไม่ไหวแล้วผมคิดถึงบ้านผม
กล้าเนาะ
โอ้ย
กล้าเนาะคิดถึงบ้านผมเนาะ แต่กลับไปอยู่บ้านก็ดีพ่อไม่อยู่ไม่มีใครเฝ้าบ้านนะ ไปนั่งเล่นอยู่หลังบ้านดีกว่าไป
ครับจบ พี เค นี้ผมโทรหาช่างดีกว่าพี่น่าจะเสร็จแล้วแหละ
ทำไมไม่สั่งกบอันเนี้ยทอดกระเทียมอ่ะ
เอาไหม
เอาปะล่ะ
มีปะเออเอาตัวกบทอดกระเทียมดีกว่าน่ากินกว่า
มี
ก็น่าจะเดินไปเอาอะไรให้เราด้วยไงเดินไปเอาหมูทอดให้หนูแล้วก็กะเพราให้พี่มีน
เราอยากจะเอาเนี่ยเข้ามาแล้วโอเคไป
อย่าลืมกินข้าวด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเขาก็เอามาเองแหละ
มีเนี่ยที่โอมีคนว่าเธออะ
ภายในมือมีสองอย่าง
ว่าอะไรพี่
ปากบอกว่ารักแต่รู้สึกว่ารักไหมลีโอ
ใครว่าผม
เนี่ยเนี่ยคนชื่อเจ๊สายฝนอะไรเนี่ย
เลี้ยงสายฝนคือใครอ่ะ
เจ๊ใส่ผมเป็นเจ๊ข้างบ้าน
เอาอีกไหมส้มตำอ่ะ
พี่คะเอากบทอดกระเทียมใช่ไหมคะกบทอดกระเทียมหนึ่งค่ะ โอ้ของพี่มีนน่ากินจังเลยอ่ะ
กินแบ่งดิเอาแบ่งเลย
แบ่งเลยค่ะพี่ก๊อฟแบ่งไม่ไม่พี่ก๊อฟแบ่ง
ไม่เอาไม่ไม่เอาไม่เอาหนูแค่พูดเฉยๆ
แบ่งไปดิ
เพราะจานดูใหญ่ดีค่ะ
พี่ก๊อฟ
มาค่ะ
กบทอดกระเทียมนะจ๊ะ
ค่ะ อ้าวอาจารย์ขาอ้าว
ให้อาจารย์
เผ็ดอ่ะ เผ็ดใช่ไหมล่ะ
เนาะกดทอดกระเทียมอะไร
สวยกินอะไรคืออะไรสาวสวย
อร่อย
กบอันนี้ก็อร่อยนะ
กินกบ
อะไรนะ
เปล่าพี่
อยากกินหมูทอดนะคือจบเลย
นี่ไหมอาจารย์ทำไม
แต่ตอนนี้ก็มีเอาไหมคะ
หมูเขาเป็นคนเป็นคนไม่กินผักสักอย่าง
อีค่ะ นี่ก็ขอทอด
ขอยี่สิบสองคนครับพี่ขอยี่สิบสองคนครับ
อย่าโยกอะปวดหัวเวียนหัว
ผักอันนี้ให้คุณแพรรี่ด้วย
ตอนค่ำไลฟ์อีกไหมน่าน่าจะไลฟ์ครับพี่
เวียนหัวทำไมนักหนาเนี่ย
ผมก็อยู่นิ่งๆนะพี่
สุขสน
อีกสิบคนครับพี่อีกสิบคนครับ
รู้ไหมว่าของที่โรงแรมยังไม่ได้ไปเอาเลยอาจารย์
เออ
ของอ่ะ
ตั้งแต่นู้นอ่ะนะพี่ก๊อฟ
อืม
เพราะว่าเพลงมีแต่เพลงดีๆอ่ะ
รักกันนานๆนะคะครับ
มันเย็นเนาะหนัก
โยไลฟ์กี่โมงไม่ไม่แน่ใจครับพี่ไม่แน่ใจว่าจะมาไลฟ์กี่โมง
เราขึ้นมาคืนหน้าใช่ไหมอาจารย์ไลฟ์ปะคืนนี้ไลฟ์อีกไหม
น่าจะ
รู้เอาไว้ก่อน จะได้ซับไงถ้าไม่ซับก็กินเลย จะเอาชุดเชิ้ตกลับเพราะมันหลายวันเกียดดอง ลองดูหาไม่ไหว ก็วันนี้เครื่องสำอางเอาไว้ที่ห้องอาจารย์เลย
ทำหน้าหล่อๆหน่อย
ตรงนี้ก็มาอีกเนาะพี่ก๊อฟโอเคไม่ต้องถือ
ใช่
<laughs>
อร่อย
หล่อนักนะ
อย่าไลฟ์ดึกได้ครับได้ได้ไลฟ์สักห้าทุ่มเที่ยงคืนพอดีพอดี
อะไรย่างนะคะอ๋อคอหมูย่างไงพี่กอเราสั่ง
ค่ะ
เจ๊ก็สั่ง
อาจารย์
นี่ไงนี่ไง
เอาอาจารย์เขาจะกินเขาจะวาง
ไปเติมเอ้ยไปเติมเงินเติมหมูก่อนนะโอเคครับ
มีคนบอกว่าแฟนลีโอสวยจังโอ้ยพี่แฟนเขายังไม่เห็นชมหนูเลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อะไรพี่ผมชมพี่มั่วแล้ว
คือแต่คอหมูย่างน่ากินอ่ะ
หาว่าหนูแต่งชุดเข้าป่าอะไรก็ไม่รู้
อืมอร่อยมากคอหมูย่าง
มั่วซั่ว
ดี จริงเหรอส้มตำพุงรสเหรอ
อะไรนะ
จะมาไม่ทันกันนะ
มั่วแล้วพี่
โอ้ข้าวเหนียวเลิศมากเลย
คือถ้าเรื่องบอกหนูเลย
ก็ก็พี่สวยทุกวันน่ะผมทำไมผมต้องชมด้วย ก็พี่สวยทุกวันอยู่แล้วอ่ะ
ลีโออย่าพูดไปเรื่อย
ผมพูดจริง
มันเป็นเพลงรักในชีวิตชอบ
สั่งให้คุณไปเลยดิ สั่งแล้ว
เอ้ยเหี้ยเหี้ย
ไม่ลองใช่ไหม
อร่อยค่ะ เอาเลย
นี่งานเราก็เช้าเกิน
มินไปคนเดียวไป
น่ะ
พี่เทละ
จานรส
เอาด้วยนะ มีเพื่อนมีไหม
ขอบคุณค่ะคุณปอขอบคุณค่ะ
สิบเจ็ดวิ
หัวกับลีโอแล้วอีกกี่ทีกี่ทุ่มอีกกี่ทุ่มไม่ไม่ไม่แน่ใจครับพี่ไม่แน่ใจยังบอกไม่ถูกครับ
กลับบ้านแล้วบอกบ้างนะ
ตั้งแห้ง ตั้งแห้งอร่อยเลย
ครับ
ถึงบ้านแล้วบอกเขาด้วย
อืม
เนี่ยพี่ผมผมจะไปแล้วนะพี่ผมจะโทรหาช่างก่อน
โอเคไปเหอะไป
ครับ
ขับรถดีๆนะเป็นห่วง
โอเคครับพี่บ๊ายบายครับ อืม สองพันสองเอ้ย สองพันสามร้อยคนเดี๋ยวเดี๋ยวมารอดูผมไลฟ์อีกทีตอนดึกนะครับพี่เดี๋ยวมาไลฟ์กับพี่แพรรี่นะ โอ้ยโทรหาช่างก่อนว่ารถเป็นไงบ้าง จริงนะจริงครับครับผมรอเขา โอเคครับเฮ้ยพี่พี่ผมฝากผมฝากกดติดตามอจหน่อยครับออจอจลิงก์ผมหน้าโปรไฟล์เลยครับพี่พี่อจลิงก์ผมหน้าโปรไฟล์เลยครับฝากฝากไปกดติดตามกดกดไลค์กดใจรูปหน่อยครับพี่ฝากไปกดใจรูปหน่อยครับ เมื่อวานผมก็ไลฟ์อจไม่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 ได้ไลฟ์ในตอตอแต่ผมไปไลฟ์ในอจ รอนะลูกโอเคครับติดตามแล้วข่าวขอบคุณครับพี่พี่ฝากไปกดติดตามหน่อยนะครับพี่พี่ในอจผม ดูอย่าไลฟ์ดึกมานะรอจ้าโอเคครับ เดี๋ยวโชคดีมาก โอ้ ตามแล้วครับติดตามทุกช่องทางแล้วขอบคุณครับอจอเวลาไลฟ์มันไม่เตือนน่ะ จะไปแล้วพี่จะไปแล้วพี่ขอขอของขวัญหน่อยครับพี่พี่ขอของขวัญหน่อยครับ ดอกกุหลาบคนละดอกสองดอกก็ได้พี่อะไรอะไรก็ได้ครับพี่จะไปแล้วครับ เอาเลยดี bye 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 ครับ อืมเฮ้ยขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณครับ bye bye ครับโอเคครับ เฮ้ยขอบคุณครับพี่ ยังเห็นแมวแมวหยิกแก้มอีกอ่ะเอ้ยเป็นฟิลเตอร์แมวหยิกแก้มอีกอ่ะ ดิโอเพียเหรอหน้าตาเพียจังไม่รู้พี่ ไม่ได้เพียนะแต่แบบยังไงอะ เป็นเมนมั้ง เป็นเมนมั้งเลยแบบ <laughs> เลยแบบ รู้สึกก็ดีๆรู้สึกก็เพลียๆพี่ใครมีแมวไหมพี่ใครมีแมวส่งให้ผมหน่อย ลีโอไปใกล้แล้ว ทำเหมือนเคยเป็น แมวหยีแก้มอ่ะแมวหยีแก้มอ่ะ พูดไปเรื่อย โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ P O Y P O Y แปลว่าพายพายแปลว่าเอ้ย P P เอ้ย ชมพู่ว่าเอ้ยขอบคุณครับพี่ อันนี้ N L O N Y แปลว่า ปอยจ้าเอาของครับพี่ปอย โอ้ยอุ้ยนี่นี่พี่พี่คนนี้พี่คนนี้ส่งบ่อย P G M Y U I แปลว่ากระต่าย rabbit rabbit แปลว่ากระต่าย P O Y แปลว่าปอย เอ้ย ใช่ป่าวะ แก้มยุ้ยเอาเหรอ ใช่เหรอมั่วแล้ว ก็เขา ก็เขามีมีลูกกระต่ายอยู่ข้างหลังสุดอะ ก็นึกว่ากระต่าย ไปแล้วครับบ๊ายบายครับพี่บ๊ายบายครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอารถแล้วขับรถกลับบ้านก่อนครับพี่พี่ ชื่อแก้มยุ้ยค่ะอ๋อครับก็ผมเห็นสติกเกอร์พี่เป็นกระต่ายอะ บ๊ายบายครับพี่บ๊ายบายครับไว้เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะครับบ๊ายบายครับรถดีๆโอเคครับ ไปแล้วนะ จะกดแล้วนะ จะกดแล้วนะพี่ พี่